สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ เราเจอกันอีกแล้วค่ะในห้องเรียนของคุณครูนิ่มนะคะ วันนี้คุณครูนิ่มมีสาระดีๆ มีความรู้ดีๆ มาฝากเด็กๆ เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องราวของสระอูค่ะ มาฝากเด็กๆ ซึ่งสระอูนั้นนะคะ เขียนอย่างไรนะคะ และก็อ่านอย่างไร หลักการนำไปใช้ทำอย่างไรนะคะ ในวันนี้คุณครูมีความรู้มาฝากเด็กๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ฟังนิทานที่คุณครูจัดเตรียมมาให้ก่อน อยากฟังกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเด็กๆไปฟังนิทานกันเลย
หมู สีชมพู นิทานจิ๋วเรื่องที่หนึ่ง ฝึกอ่านสระอู หมู สีชมพู ฝึกอ่านสระอู สระอูมีเสียงยาว วิธีเขียนสระอูให้ถูกวิธี เริ่มต้นที่จุดสีแดง โค้งขึ้นม้วนลง ลากลง ลากนอนไปทางขวา ลากขึ้น เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้น อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระอู พอ อู พู มาฟังนิทานกันนะจ๊ะ หมู หู ตูบ จมูก ทู่ ทู่ ชื่อว่าชมพู ชอบกิน ชมพู่ ใต้ต้น ชมพู่ มีรู สองรู ชมพูคิดว่า อาจจะเป็น รูปู รูหนู หรือรูงู ชมพู กลัวงู แต่อยากกิน ชมพู่ ชมพู หูตูบ หน้ามู่ทู่ ใจหดหู่ เดินจากไป จู่จู่มีหนูลูลู่ จูง ปูกูกู้ มาที่ต้นชมพู่ ชมพูถามหนูลูลู่และปูกูกู้ว่ารูอะไร หนูลูลู่ว่ารูใหญ่เป็นของหนูลูลู่ รูเล็กเป็นของปูกูกู้ หมูชมพูดีใจ ชมพู่ต้นใหญ่ไม่มีรูงู
เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานที่คุณครูนำมาฝาก สนุกไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองมาตั้งชื่อเรื่องนะคะ นิทานที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ เราจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดีนะ ได้ค่ะ เรื่องหมูสีชมพู ในเรื่องหมูสีชมพูนะคะ ก็จะมีคำที่ผสมด้วยสระอูอยู่หลายคำ เรามาลองฝึกทบทวนนะคะ อ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระอูกันนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ ปอ อู ปู เด็กๆสะกดตามเลยนะคะ คำที่สองค่ะ หอ อู หู คำที่สามค่ะ รอ อู รู คำที่สี่ค่ะ งอ อู งู คำที่ห้าค่ะ พอ อู พู เดี๋ยวเด็กๆลองสะกดตามอีกรอบนะคะ ปอ อู ปู หอ อู หู รอ อู รู งอ อู งู พอ อู พู เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองฝึกอ่าน ทุกๆวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านคำสระอูที่คุณครูเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ